โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า อ่า A Universal Time นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิว Stand ที่มีชื่อว่า Shadow the World Requiem นั่นเองนะครับผมลืมได้ไงวะ ก็มัน rework นั่นเองนะครับผมก็ก็เลยจะมารีวิวไอตอนที่มันยังไม่ได้ rework เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละ ก็จะมารีวิวตอนที่มัน rework ตอนนี้นี่นี่นะครับผมซึ่งโหดมากๆต่างจาก ต่างจากแต่ก่อนอ่ะ ก็เรามาดูกัน skill E กันเลยดีกว่านะเอ้ยเรามาดูกันคลิกปกติกันเลยดีกว่านะครับผมคลิกปกติก็เปลี่ยนไปด้วยนะคลิกปกติก็จะเป็นการปล่อยธนูออกไปนั่นเอง Requiem Arrow นั่นเองนะครับ damage อุ้ยดีโอเกิดดีโอเกิดครับผมอย่าไปสนใจมันเลย ก็ปกติตีปกติก็เข้าสิบห้า สิบห้า สามรอบนะครับผม นี่ก็มานี้ก็ใช้ได้อยู่นะ จากตีปกติเป็นต่อยธรรมดาอันนี้เป็นการปล่อยธนู Requiem ออกไปโอเคเรามาดู skill ต่อไปนั่นเองนะครับผมเป็น skill E นั่นเองนะครับผม skill E ก็จะเป็นการต่อยนั่นเอง skill E นั่นเองก็จะเป็นการปล่อยปล่อยสายฟ้าเหมือนก็ต่อยก็ต่อยปกตินั่นแหละ แต่ต่อยติดสายฟ้านั่นเอง เป็น passive เป็น passive C นั่นเองนะครับผมเป็น passive ใหม่ของตัวนี้นั่นเองซึ่ง passive passive อันอื่นนี่ผมผมอ่านแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ นี่คือ passive ของ skill E นี่นะครับผมก็จะกระจายสายฟ้าให้เพื่อนรอบข้างนั่นเองนะครับผมก็สร้าง damage รุนแรงใช้ได้เลยก็ cooldown ไวมาก นี่นะครับผม damage ก็รุนแรงใช้ได้ได้ดีนะครับผม ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะโดน damage ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่โยงไปนี่โยงไปนี่โยงไปนี่ ก็ประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง passive นี้ใช้ได้แค่กับ skill E และก็ R นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดู skill R กันเลยดีกว่านะครับผม skill R ก็เหมือนกันก็เป็นการ uppercut นั่นเองนะครับผมผมลืมบอกชื่อ skill ไปครับผม skill E ก็มีชื่อว่า Shadow Shadow Punch นั่นเองนะครับผมก็ skill ต่อไปก็มีชื่อว่า Shadow Uppercut นั่นเองนะครับผม ก็เป็นการต่อย Uppercut นั่นเอง ปุ๊บนี่นะครับผม damage ก็โดนรวมๆกันนั่นเอง cooldown ก็ห้า ห้าวิใช่ไหม เออใช่ห้าวิครับผม ก็รุนแรงใช้ได้นั่นเองนะครับผม ต้องให้มันอยู่รวมๆกันครับผม ถึง damage มันจะ ทั่วถึงกัน นี่ก็ประมาณนี้ครับผม damage ก็เยอะใช้ได้เองนะครับผม โอเค skill ต่อไปนะครับผมเป็น skill T นั่นเองนะครับผม ซึ่ง skill T skill T สุด epic นะครับผมก็จะเป็นการปล่อยธนูออกจากพื้นดินนั่นเองนะครับผม ก็ดูนะครับผม โคตรเท่เลย skill นี่เนี่ย นี่ครับผม damage ขึ้นอยู่ที่สองร้อย หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับถ้าถ้าโดนนะ นี่นะครับผม damage ก็สองร้อย หนึ่งร้อยนั่นเอง damage ก็เยอะใช้ได้เลยนะครับผมถ้าโดนนะ cooldown ไวก็ไวใช้ได้นะครับผมสำหรับ skill นี้นั่นเองนะดูใหม่ครับผม ปุ๊บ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  ถ้าโดนรัวๆนี่มีโอกาสตายนั่นไงตายครับผม cooldown สิบสองวินาทีนั่นเองนะครับผม
A few minutes later.
โอเคนะครับผมสำหรับ skill ต่อไปเองนั่นเองนะครับผมก็เป็น skill F นั่นเองนะก็เป็นการหยุดเวลานั่นเองซึ่งหยุดได้ประมาณเจ็ดวินาทีนั่นเองนะครับผม ก็นานก็นานนิดนึงนะครับผมก็ดีกว่าห้าวิสี่วินะครับผม ก็ให้เรากด F นั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมก็เจ็ดวินาทีนั่นเองนะครับผม
そして時は動き出す。
เดี๋ยว มันตัวอะไรเนี่ยมัน The World ไม่ใช่ Star Platinum มั่วละมั่วละเกมมั่วละ โอเค skill ต่อไปนะครับผมก็เป็น skill G นั่นเองนะ ก็ skill G skill G ก็มีชื่อว่า Impelling Thrust ใช่ไหมวะอ่านถูกไหมไม่รู้นั่นเองโง่นั่นเองครับผม ก็เป็นการ teleport แล้วก็ไปต่อยด้านหลังนั่นเองนะครับผมตามเมาส์เรานั่นเองนะ นี่ครับผม damage ก็เข้าหนึ่งร้อยห้านั่นเองนะก็เป็นการ warp เข้าไปด้านหลังนั่นเองแล้วก็ต่อยนั่นเองนะครับผม แต่ชื่อท่ามันชื่อว่าโดนัท What the fuck นี่ครับดูกันอีกรอบนะครับผมปมเนี่ยเนาะเข้าร้อยห้านั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ skill ต่อไปนั่นเอง ก็มีชื่อว่า Are you really trying to shoot me นายแน่ใจหรอที่จะยิงฉัน แปลถูกไหมกูแปลมั่วก็แปลมั่วๆครับผมก็ก็จะประมาณนั้นนั่นแหละให้เรากดตัว H นะครับผม
呪い呪い、
นี่นะครับ
死ぬしかないな。
โอเคนะครับผมสำหรับ skill ต่อไปนั่นเองก็มี skill ทุย ก็เป็น skill ที่มีชื่อว่า Curse of นั่นเองก็เป็นการ เหมือนดราก้อนบอลก็มีลูกลูกกลมๆใช่ไหมอันนี้ก็มีด้วยครับผมให้เรากดตัว J นั่นเองนะครับผมมันก็จะโผล่ขึ้นมานั่นเองนะ นะครับผมนี่ แล้วมันก็จะเด้งเลือดให้เราด้วยนะครับผม นี่ครับผมโอ้เด้งเลือดรัวๆเลย นี่นะครับตีไม่เข้าโอ้โหโคตรก๊อต มันสามารถตามตัวได้นะครับผมนี่ตามตัวไปเลยและดีโอก็จัดการเรียบร้อย แต่มันช้านะครับผม มันตามตัวช้านั่นเอง แต่มันก็ดีอย่างนั่นแหละครับผม ก็ สุดยอด skill นั่นเองนะครับผมชอบมาก เอาไปฟาร์มเอาไปฟาร์มสุดยอดก็เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมผมเลยปิดนั่นเองนะโอเค skill ต่อไปก็เป็น skill ที่มีชื่อว่า V นั่นเองนะครับเป็นการ teleport นั่นเองก็ปกตินั่นแหละนี่นะครับผม teleport ก็สาม สามวิ สามวิครับผมสามวิ ก็ไวอยู่นะ นี่นะผมสามวิ เอาละคร่าวๆผมสำหรับ skill ของตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ก็อัปเดต อัปเดตก็มีอันนี้เข้ามาด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก จะได้รู้ๆกันว่าอันไหนเกิดตรง อันไหนเกิดเวลาไหน อันไหนเกิดยังไง ประมาณครับผม มีอะไรบ้างที่เกิดก็ ประมาณนั้นผม ดีมากๆเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม See you again ครับผม บ๊ายบาย